ตอนนี้เราเดินทางด้วยเครื่องยนต์ common rail นะ สามพัน ซีซี แต่เรื่องน้ำมันนี่ไม่ต้องห่วงมันแดกอยู่แล้ว ตอนนี้เราก็กำลังผ่านตึกช้างนะฮะเตรียมตัวเลี้ยวซ้ายนะครับตึกช้างนะ ชิดซ้ายไปเลยลูกพี่ หลงแปดรอบแล้วนะครับตอนนี้แปดรอบแล้วรอบที่หลง ตอนนี้เรากำลังจะผ่าน โรงหนังรัชโยธินแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะฮะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย ตอนนี้ตึกช้างนะฮะเห็นตึกช้างไหมครับ กว่าจะมาถึงได้นะ โอ้โห
แยกลาดพร้าว
ไม่ธรรมดา
รัชดา
เดี๋ยวแค่นี้ก่อนโทรถามลูกพี่ก่อน
รัชโยธิน เลี้ยวซ้ายใช่ไหม
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้ายเลยเนี่ยเนี่ยตึกช้างครับ ตัวเบลเลอร์เลยช้าง ตอนนี้เราก็เข้าสู่ถนนน่าจะเป็นพหลโยธินแล้วตอนนี้ โอ้ใช่ครับใช่จริงด้วย ต้องหาซอยหกสิบสองแล้วตอนนี้ ฝั่งนู้นยี่สิบเก้า
หรือฝั่งโน้นนี่วะ
ฝั่งนี้เท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อนนะ งงซิบหายเลย หกสิบสองอันนี้ยี่สิบหกละ ไปเรื่อยๆครับ ใกล้ละใกล้ละ โชเฟอร์ค่อนข้างเครียดนิดหน่อยนะ ค่อนข้างที่จะเครียดนะซีเรียสนะ คนซ้อนก็เครียดเหมือนกันแม่งหลงแปดรอบแล้วตอนนี้กว่าจะออกจากลาดพร้าวได้เซ็งเป็ด